ทุกคนครับใครที่ชื่นชอบข้าวมันไก่นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งนะฮะอยู่ที่ซอยตลาดบางเขนสามสิบสองพหลโยธินสามสิบสองทับหนึ่งนะครับร้านนี้มีชื่อว่าข้าวมันไก่เจ๊อ้วนนะครับร้านนี้ เข้าสู่ปีที่สี่สิบเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคน แรกเริ่มเดิมทีร้านนี้นี่ ลำบากนะฮะ เจ้าของเจ๊อ้วนเนี่ยที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะทุกคน เมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วก่อนที่จะมีร้านนี้ไปหาซื้อสูตรจากคนอื่นมานะครับในราคาประมาณ สี่หมื่น แต่ว่า
สี่หมื่นเขารับปากว่าจะสอนกันให้ทุกอย่าง สรุปแล้วเขาได้เงินปุ๊บเขาก็ทิ้งเรา
หลังจากนั้นก็ตะเวนไปชิมน้ำจิ้มข้าวมันไก่ร้านดังๆเจ้าดังๆทั่วกรุงเทพทั่ว อยู่ที่ว่าร้านไหนจะดังนะครับ ปรับปรุงสูตรเป็นของตัวเองเรื่อยมานะครับจนกลายเป็น ข้าวมันไก่เจ๊อ้วนร้านด้านหลังนี้วันหนึ่งขายไม่ต่ำกว่าวันละหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งร้อยห้าสิบตัวมีสี่สาขานะทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบตัวตรงนี้จะเป็น ตัวกลางน้ำจิ้มจะออกจากตรงนี้ นะครับไก่จะออกจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับเขาต้มไก่ เขากรอกน้ำจิ้ม ขายดีถึงขนาดมีเครื่อง กรอกน้ำจิ้มเป็นโรงงานย่อมๆเลยนะฮะทุกคนร้านนี้เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาทำกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ
เอาดีเอาดีแล้วกันไม่แขวนเหรอ ไอ้ ลูกกี่ตัว
ลูกสอง นี่ไก่ที่เขามาส่ง อ๋อ
สี่หมื่น สี่หมื่นก็รับปากว่าจะสอนกันให้ทุกอย่าง สรุปแล้วเขาได้เงินปุ๊บ เขาก็เขาก็ทิ้งเรา
ชิ่ง
ทิ้งเราเลยนี้น้ำจิ้มข้าวไก่ ไก่ก็สุกบ้างดิบบ้างข้าวก็ดิบบ้างสุกบ้าง ทุกอย่างไม่ลงตัวจนต้องที่ไหนอร่อย แฟนผมก็ไม่ยายผมเนี่ยก็จะเก่ง ที่ไหนอร่อยไปกินที่ไหนอร่อยไปกินแล้วก็มาแกะสูตรมารวม เป็นของเรา
เหรอฮะ อ๋อ
ข้าวนี่ต้อง
เจ้าไหนที่ว่าดังๆ
ต้องไปชิม
ผ่านลิ้นเราหมดแล้ว
ต้องผ่านชิม
เออ
ต้องไปชิมว่าเขาอร่อยแบบไหน เขาอย่างนี้แล้วข้าวออกของเรามารสนี้ต้องมีน้ำจิ้มออกอย่างนี้อย่างนี้ต้องออกรสนี้มากินกับข้าวเราถึงจะเข้ากัน
อ๋อเหรอฮะ
นี่แหละ
อ๋อ
แล้ว จริงๆเลยหลักจริงๆเลยเนี่ย วิชาของเราคือเอาหัวใจไปใส่ในหม้อข้าวเลย ก็ต้องตั้งใจจริงๆว่า
ใส่ใจมาก
ต้องเอาใจไปใส่ครับใส่ใจแบบเอาถึงที่สุดกับมันอ่ะ ต้องรักในอาชีพนี้จริงๆแล้วถึงจะอร่อย ทุกอย่างอ่ะแต่เราทำเพื่อผ่านๆนะไม่มีความอร่อยหรอก
ๆอืม
และแก้ไขได้ แต่ความอร่อยยั่งยืนไม่มี
แล้วก็ มีน้ำซุปเปอร์ดีแกตัวนึง
เดี๋ยวมาลอง อืม น้ำจิ้มนี่แบบ ได้เลยเนาะ อร่อยเลยครับ พวกขิงพวกอะไรนี่เด่นมาเลยนะฮะทุกคน ขายดีมากๆนะฮะ ร้านข้าวมันไก่เจ๊อ้วนร้านนี้ สำหรับข้าวมันไก่เจ๊อ้วนอยู่ที่ซอยพหลโยธิน สามสิบสองทับหนึ่งเนี่ย จะมีทั้งสองฝากฝั่งเลยนะฮะฝั่ง ซ้ายและฝั่งขวามือนะครับ ร้านนี้นี่คือสำนักงานใหญ่ของเขาและอีกสามสาขาที่อยู่รอบนอกเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดไว้เผื่อทุกคนอยากจะไปชิมไปลิ้มไปลองกันนะครับสำหรับข้าวมันไก่เจ๊อ้วนร้านนี้นะครับ ขอขอบคุณวันนี้นะฮะขอขอบคุณร้านข้าวมันไก่เจ๊อ้วนนะครับที่อนุญาตให้ SpeedFood พาทุกคนมาดูนะครับวิธีการต้มไก่ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ